35 แก๊กขอเกาะกระแสงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ 75 ด้วยการพาไปชมภาพบรรยากาศการแข่งขันในอดีตจาก 7HD Stock จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลย ตำนานงานบอลจุฬาธรรมศาสตร์ นอกจากความขิงข่าตะไคร้ของทั้งสองทีมแล้ว ไฮไลท์ที่ทุกคนจับตามองก็ต้องเป็นนี่เลยเหล่าเชียร์ลีดเดอร์คฑากร และทูตกิจกรรมที่มัดรวมความเป็นหนุ่มสาวงานดีไว้ที่นี่ ให้เป็นกำลังใจชั้นดีของเหล่านักบอลเขาเลยล่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่หลาย ๆ คนโฟกัสก็คือ ขบวนพาเหรดงานบอลที่สะท้อนถึงเรื่องราวหรือเหตุการณ์ในสังคมหรือการเมืองในตอนนั้น นอกจากนี้การแปรอักษรบนสแตนตอบโต้กันไปมา ก็ถือเป็นอีกหนึ่งสีสันที่เรียกความสนใจได้ไม่น้อย และในปีนี้งานฟุตบอลประเพณีจะมีขึ้นในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ เป็นครั้งแรกในรอบ 5 ปี ที่สนามศุภชลาศัย
เจอกันสนามจุ๊บ
แน่นอนนะคะว่าเรากลับมาในรอบ 5 ปีเนี่ยกลับมาครั้งนี้ยิ่งใหญ่สมศักดิ์ศรีแน่นอนค่ะ